ได้มาแล้วปอเปี๊ยะสดในตำนาน เขาขายมากว่า เจ็ดสิบ ปีนะเธอ เรากินตั้งแต่เด็กๆ นี่ก็คือปอเปี๊ยะสดแสงจันทร์ หาดใหญ่อยู่ถนนแสงจันทร์ ตรงข้ามโรงแรมวังน้อย ใครๆก็รู้จักเธอ เรากินตั้งแต่เด็กๆ แผ่นปอเปี๊ยะเขาทำสด แล้วก็มีกุนเชียง หมูสับมันแก้ว แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย แต่พิเศษลงเนี่ย น้ำราดเธอ มันไม่เหมือนใคร มันออกจะหวานหวานเผ็ดเผ็ด รับรองเลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอน เราไปหาดใหญ่มาเหรอ ไม่ใช่ เราไม่ได้ไปหาดใหญ่เธอ เราฝากเขาซื้อ จะมีแม่ค้าในสตูลเขารับหิ้ว ก็นานๆครั้งถึงจะไปสักครั้งหนึ่ง อื้อหือ มันอร่อยสุดยอดจริงๆเลยเธอ คลิปนี้กินกันยาวๆนะ